เฮ้ยว่าไงงาดำทำอะไรไม่เพิ่งเรียน
เอาอีกแล้วพวกมึงเอาอีกแล้วล้อกูทุกวันเนี่ย
เป็นอะไรร้องแค่นี้ไม่ได้
เพื่อนจะทั้งนั้นอะไร
ตลอดเลยพวกมึงอ่ะทุกวันทุกวันกูรำคาญแล้วเนี่ยกูรำคาญแล้ว
ชอบมันเหรอ
ชอบมันเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ป้าเหรอ
ชอบมันเหรอ
เฮ้ยยุ่งนะ
เลย
หน้าแดง
หน้าแดงอย่างกระตูดลิงอ่ะชอบแน่นอนเลย
แน่นอนเลย
ยุ่งอย่ายุ่งเราผ่านไปแล้วไม่คุยกับพวกแกแล้ว
เฮ้ยดำเนี่ยงาดำใครโดนแกวะ
ใช่ ให้เราแจ้งมันยังไง
นี่เราเตรียมไว้แล้วเรื่องนี้เตรียมไว้แล้ว พร้อมแล้ว
ได้ จัดไป มา อะไรไม่รู้อะไรไม่รู้
ไอ้ยุลงทะเบียนวันที่5 พฤศจิกายนนะ
นี่ยุทำไมไม่รู้จักทำงานบ้านบ้างทำไมมานั่งกินอยู่ได้เนี่ยไม่ รู้จักเวลา
โอ๊ยแม่พูดได้รำคาญอะ
ทำไมต้องมารำคาญแม่ งานการไม่รู้จักทำ
หนวกหูแม่หนวกหู รำคาญอะ
อยู่บ้านมาเร็ว
น่ารักอะ
เฮ้ยทำไมวะ
เฮ้ยว่าไงวะ
ว่างหรือเปล่าเนี่ย
มีอะไร
มีอะไรเด็ดๆให้ดู ไปไหม
อะไร
เออมาเถอะลุกขึ้นปะ
อะไรเนี่ย
เออปะ เฮ้ยมึงดูดิสองคนนั้นน่ะ หวานในตายน่ารักดีออก ดูดิน้ำหวานก็สวยไม่กูก็ยังชอบอ่ะ ตัดใจเถอะ เขาไม่รักมึงหรอกมึงดูแล้ว
เฮ้ยยูทำอะไรเนี่ย ทำไม น้ำหวาน
หาเรื่องกันชัดๆเลยนะ
น้ำหวาน
ไอายุทำอะไรอ่ะ
น้ำหวาน น้ำหวานบอกมาแกชอบต้นใช่ไหม น้ำหวาน ปล่อย
ยูไปทำอย่างนั้นกับน้ำหวานทำไมอ่ะ
ต้นชอบมันมากเหรอถึงได้ออกรับแทนกันน่ะ
ต้นไม่ได้ชอบอ่ะ เพราะเขาเป็นเพื่อนเราอ่ะ
ถ้าต้นไม่ได้ชอบต้นคบกับยูได้ไหมล่ะ ถ้าต้นไม่ได้ชอบน้ำหวานอ่ะ ได้ไหมล่ะต้นได้ไหมต้นตอบสิ
ยุเราเป็นเพื่อนกันอ่ะ
ต้นแต่ยูชอบต้นน่ะ
เราเป็นเพื่อนกันอ่ะ
จะขาวเหรอ วิธีนี้มันช่วยไม่ได้หรอกนี่ ไม่ได้ผลหรอก เฮ้ยเราอยากที่ที่หนึ่งอ่ะขาวชัวร์ สนใจเปล่า
เฮ้ยจริงดิ
จริง
เฮ้ยที่ไหนอ่ะเฮ้ยสนใจอ่ะ
ดูสองคนนั้นดิคุยอะไรกันไม่รู้
คงไม่มีอะไรหรอกมั้งคิดมากไปเองหรือเปล่า
ขอให้มันเป็นอย่างนี้
เฮ้ยยุไปหาอะไรหนุกทำดีปะ
ใช่ไปไหม
ไปไหมล่ะ
เอางั้นเหรอ
โคตรหนุกเลยใช่ปะ
อ่าก็หนุกเลย
นี่แบบนี้เลยบอกตรงไปไหม
จะดีเหรอวะ
รถเราจอดข้างนอกเนี่ยไปวะ
นี่กลัวอาจารย์จับได้ปะ
เฮ้ยจับไม่ได้หรอก
เฮ้ยจำไม่ได้หรอกปะ
อะไรของมึงเนี่ย
ไปไหมล่ะ
หาเรื่องอีกแล้ว
ไม่ได้หาเรื่องปะ
เฮ้ยวันนี้มาทำอะไรกันดีวะ ขี้เกียจเรียนว่ะ ออกมาแล้วทำอะไรดี
เฮ้ยมันจะดีเหรอ
ดี
เฮ้ยอาจารย์จะไม่จับได้เหรอ
จับไม่ได้หรอก
น่ากลัวว่ะ กลับเถอะ
ไม่ต้องกราฟออกมาทั้งทีแล้วเสียเวลาทิ้งเปล่า
เราจะทำอะไรกันต่อ เออ ออกมาไม่มีอะไรทำ
ไปขี่รถเล่นดีปะ
ไปไหม
ไปไหมล่ะ
เหรอ
ดี
ดี
ใช่ไหมเนี่ย
ไปไหมล่ะ
ไปไหมล่ะถ้างั้น
ไป
เบื่อเบื่อปะ
Let me talk to him. Let me talk to him.
ฮัลโหล พี่หมอเหรอครับ อ๋อครับผมหาเหยื่อให้พี่นะครับหนึ่งคน อ๋อไอ้คนที่มันอยากขาวอ่ะ พี่ช่วยสนองมันให้หน่อยดิ แต่มันคงไปถึงแล้วมั้ง จะคู่หรือประมาณนี้นะมั้ง อ๋อครับครับได้ครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับแม่ยุหรือเปล่าครับ ครับ ตอนนี้ยุมาฉีดสีผิวอะครับ นั่นแหละครับ ซอย 4ครับ ครับรีบๆมาเลยนะครับ ครับ
สวัสดีค่ะ ที่นี่สามารถทำให้หนูขาวได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ รอคิวต่อไป
ค่ะ
เชิญคิวต่อไปได้เลยค่ะ
ทางนี้ครับทางนี้
อยู่ไหนอยู่ไหน
เอ้า ไม่ใช่ลูกฉันนี่ ยุ ไม่เป็นไรแล้วนะลูกไม่เป็นไรแล้วนะ นะคะไม่กลัวแล้ว โอ้ยขวัญเอ้ยมา ทีหลังหนูอย่าทำอย่างนี้นะลูก บอกแม่นะคะเป็นอะไรนะคะลูกนะไม่เป็นอะไรแล้วนะคะ
ที่นี่ใช่ไหมที่มีการแจ้งมาว่ามีการฉีดสีผิวโดยไม่ได้รับอนุญาต เฮ้ยนั่นไง หยุดก่อนคุณ ผมได้รับแจ้งว่าคุณฉีดสีผิวเถื่อน เชิญคุณไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยครับ
ไม่ใช่ค่ะฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะฉันไม่ได้ทำอะไรผิดค่ะ
เฮ้ยมึงแข่งรถกูเปล่า
เฮ้ยจอดตอนนี้เลยเหรอวะรถมันเยอะนะ
บอสเหรอแค่นี้เองไม่เห็นเยอะเลย
สักตั้งปะล่ะ
อ่ะ
ไป
งั้นเอาเลยเนี่ยถึงปากซอยที่เดิมเนี่ย
ไป
ขอแจ้งเหตุเกิดอุบัติเหตุที่หน้าโรงเรียนเมืองพลพิทยาคม
ของดีๆทั้งนั้นเลยเนี่ยใครทำหกเนี่ยโอ้ย เสียดายจัง